สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังอ่าเป็น flat bread นะคะหรือขนมปังแบนนะคะสไตล์อิตาลีอ่าเขาจะนิยมทานคู่กับมื้ออาหารนะคะเป็นขนมปังที่ทำง่ายแล้วก็ไม่ต้องนวดนะคะ ในอ่างผสมนะคะคือแป้งทำขนมปังหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ยีสต์ค่ะ ผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวดีค่ะ น้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องนวดนะคะ แต่ถ้าอยากจะใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดก็ใช้ได้นะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ ไม่มีน้ำมันมะกอกสามารถใช้น้ำมันพืชได้นะคะ แต่ใช้น้ำมันมะกอกขนมปังจะหอมกว่านะคะ จากนั้นนะคะผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะปิดฝานะคะ พักแป้งเอาไว้นะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดแล้วก็พับแป้งนะคะ จับนะคะแป้งขึ้นมา ยืดค่ะ จะเห็นว่านี่กลูเตนเขามาเองนะคะ นะเขาจะเป็นแบบนี้ ยืดพับค่ะสักสี่ห้าครั้งนะคะ ใช้วิธียืดนะคะ ยืดขึ้นมาแล้วพับ แป้งยังไม่เป็นก้อน ไม่เป็นทรง ไม่เป็นไรนะคะ เราจับเขายืดแล้วก็ม้วนๆพับๆนะคะ เราจะพักแป้งต่อนะคะ ประมาณ หกสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดพับนะคะ แล้วใส่ลงในถาดที่จะใช้อบเลยนะคะ พิมพ์หรือถาดก็ได้นะคะ ขนาด หกคูณหก นะคะ อ่า สูตรนี้จะสามารถเข้า Air Fryer ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรเล็กๆนะคะ เราจะเทน้ำมันมะกอกนะคะ ลง ในถาดอบนะคะ หรือพิมพ์ค่ะ จากนั้นใช้มือนะคะ ลูบให้ทั่วๆค่ะ เราจะยืดแล้วพับนะ ขึ้นยกโดมานะคะ ยืดค่ะ เขย่าเขย่าแล้วพับ ให้เขาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะวาง ลงในพิมพ์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาขึ้นประมาณสักสองเท่านะคะ หรือขยายสักเต็มพิมพ์เลยนะคะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เขาก็ฟูขึ้นมามากเลยนะคะ ด้านบนนะคะเปิ้ลจะราดด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกที่เปิ้ลใช้เนี่ยคือน้ำมันมะกอกที่ทนความร้อนสูงนะคะ สามารถทำอาหารเข้าเตาอบได้นะคะ ไม่ใช่น้ำมันมะกอกสำหรับทำสลัดนะคะ จากคนละแบบ จากนั้นนะคะใช้นิ้วค่ะจิ้มให้เป็นรูๆแบบนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยมะเขือเทศนะคะกับพริกหวานสีเหลืองค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครจะตกแต่งด้วยอะไรก็ได้นะคะ แล้วด้านบนนะคะเราจะโรยเล็กน้อยนะคะด้วยเกลือค่ะ ขนมปังตัวนี้เป็นขนมปังคาวนะคะ จะออกเค็มๆนิดนึง จากนั้นนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ขนมปังเราสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะ ยกออกจากพิมพ์นะคะ มาตั้งให้เขาเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ยังไงวันนี้เปิ้ลก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ